สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็สิมาแนะนำมื้อนี้ก็สิมาแนะนำขนาดแบตครับ ขนาดแบตที่เอาใส่ในรถก็สิมีหลายขนาดครับ เอาเริ่มเฉพาะที่นิยมกันคือใส่ในปิกอัพครับ ใส่ในปิกอัพก็สิมีสองขนาดครับ นี่คือขนาด สามสิบเอ็ด เซน ขนาด สามสิบเอ็ด เซน ตัวรองลงมาก็ใส่ได้ครับ ในรถรุ่นใหม่ก็สิมีใส่ใน D-Max D-Max ตัวเก่าก็ใส่ได้ครับ วีโก้จะเป็นขนาด ยี่สิบหก เซน ขนาด ยี่สิบหก เซน บานนี้ก็สิเป็นแบตรถเก๋งครับ แบตรถเก๋งนิยมส่วนมากก็สิใส่นี่ครับ ขนาด ยี่สิบสี่ เซน ขนาด ยี่สิบสี่ เซน เป็นแบตรถเก๋งลูกบางครับ ลูกบางก็ตัวนี้ก็สิเป็นขนาด ยี่สิบสี่ เซน แล้วก็สิมีไซส์เล็กสุดครับ ไซส์เล็กสุดนี่คือไซส์ สิบเก้า เซน ส่วนมากจะใส่ในพวก Honda ครับ Honda Jazz นี่ Honda Jazz ทุกรุ่นเลย ขนาด สิบเก้า เซน แล้วก็สิมีแบบพิเศษอีกครับ ตัวนี้จะเป็น คิว แปดห้า ขนาด ยี่สิบสาม เซน เป็น คิว แปดห้า สิใส่ในรถพวกใหม่ๆรุ่นพวก start stop ที่มีระบบ start stop ก็สิมาใส่ไอ้ คิว แปดห้า ราคาก็แรงแน่ ไปงบหน่อยก็สิเอาลูก ยี่สิบหก เซนใส่เลยก็ใส่ได้คือกันครับ อันนี้ก็มาแนะนำขนาดแบตครับก็สิมีขนาด สามสิบเอ็ด เซนใส่ในรถกระบะทั่วไป แล้วก็พวกนี้ก็จะมีทั้งแบบแห้งแบบกึ่งแล้วก็แบบน้ำหมดครับ ทั้งสามแบบ ตัวนี้จะเป็นแบบกึ่ง ยี่สิบหก เซนครับ ตัวนี้ ยี่สิบหก เซน ตัวนี้ ยี่สิบสี่ เซน ตัวนี้ สิบเก้า เซนนะครับ ขนาดแบต